สวัสดีครับผม สวัสดีซ่องกินนอนทัวร์ครับผม ค่ำคืนนี้ มา พามาเบิ่งกันหาป่าครับ หาอยู่หากิน หวานแหครับผม มาตามมา เอฟ ซี ตามมาเลย ก่อนอื่นก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ลุงป้าเอาอาทุกผู้ทุกคนเลยครับผม นี่ครับ อืมนี่ครับผม อาจจะมืดสักหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับผม นี่เลย นี่ครับบริเวณนี้เลยครับบริเวณนี้คือ จะเป็นการทำมาหากินครับค่ำคืนนี้ เบื้องต้นครับผมนี่ ผู้เชี่ยวชาญด้านแหครับผม ลองร้องแล้วครับผม ฮึบ นี่เลยครับผม จะหมานหรือบ่หมานมาติดตามกันครับผมมาติดตามรับชมกันเลยเลย ของเรา อาจจะมืดสักหน่อย มีการเลื่อนท้องได้เลยครับผมนี่ คาสิโอยังดีเลยครับผม บ่หลอกบ่จำนำ <laughs> ลงแล้วครับผมลงน้ำเป็นอันที่แน่นอนแล้วครับผม นี่เลย เดี๋ยวค่อยว่ากันครับหมานบ่หมานอีกเรื่องหนึ่งครับผมคือการทำมาหากินวิถีชีวิตของชาวบ้านครับ ตามวิถีชีวิต การอยู่การกินครับ ตามมาเลย เอฟ ซี ตามมาเลยครับผม วันที่แรกครับผม
กินนี้จ้ะ เดี๋ยวจะเพิ่มรส เรียนเยอะเพิ่น
เรียนครับผม <laughs> อ่า ที่แรกก็คือ เพราะน้อยหนึงครับผมน้อยหนึง มีอยู่ครับผม นี่เนี่ยนี่ครับผมนี่นี่ นี่อยู่ มันเกิดอย่างที่ครับวิถีชีวิตของชาวบ้านครับ ได้ทีละตัวสองตัวก็คือเป็นการได้ครับผม ตัวค่อยๆอันนั้นไป นี่ครับผม นี่ฮะ ตามมาครับ เอฟ ซี สำหรับวิถีชีวิตชาวบ้านครับ ก็ยังซี่แหล้วครับผม มีนิดมีน้อยก็ เก็บไปสะสมไปครับผม ลงแล้วครับผม ปิดไฟ เห็นไหมครับ เอาไปเบิ่งกันครับ เป็นยังไงที่ที่สองเนี่ยเป็นยังไงครับผม ตามไปเบิ่งกัน อืม อ่าเบิ่งครับ ยังติดอยู่ ติดอยู่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปไป ครับผมแหมสวัสดีครับผม ปิดท้ายรอบนิดหน่อยหากินหาอยู่มาครับผม ก็ได้พอกินพออยู่อยู่ นี่ครับตามวิถีชาวบ้านนะ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็
ที่รวมพวกมัน
นี่ครับผมพอได้กับข้าวกับปลาอยู่
ปลาอะไร
ปลาก็ได้ครับ หอยเชอรี่ก็ได้ นี่ นี่ครับก็ได้อยู่ประมาณโลสองโลครับผม
ปลาฉลามก็ได้
วาน ปลายาวก็มีครับผมนี่ครับผม
อ๋อที่เหลือปลาฉลาม
เฮ็ดเมนูอย่างเดียวมื้ออื่นครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจัดการเพราะตอนนี้ก็ ประมาณตีสองแล้วครับผม อ่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับคลิปหน้า จะมีเมนูอย่างเด็ดๆหรือจะพาไปเฮ็ดอิหยังก็คอยติดตามนะครับฝากกดติดตามในช่อง YouTube รูปกระดิ่งให้นะครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม